สวัสดีค่ะ สรุปข่าวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ พร้อมทุ่ม 100 ล้านคว้าฮาแลนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดศึกนอกสนามกับแมนยูแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวพร้อมทุ่มดีลมหาศาลมูลค่า 100 ล้านปอนด์คว้าหัวหอกรายใหม่ที่อยู่ในเป้าหมายของ Manchester United อริร่วมเมืองในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งคาดว่าน่าจะมีการแย่งกันในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยรายงานจากมิเรอร์อ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดไม่ระบุชื่อเปิดเผยว่าทางซิตี้และแมนยูพร้อมที่จะทิ้งความบาดหมางกับมิโนไรโอล่าเอเย่นชื่อดังไว้ข้างหลังจากสถานการณ์ระหว่างเขาที่ทั้งเป๊ปและโซชาเคยมีปัญหากับเอเย่นรายนี้มาแล้วเพื่อที่จะเดินหน้าคว้าตัวเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์วันเดอร์คิดทีมชาตินอร์เวย์วัย 20 ปีจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้ได้ฮาแลนด์กลายเป็นแข้งเนื้อหอมหลังจากแจ้งเกิดกับโมในบ้านเกิดก่อนที่จะย้ายไปกดประตูถล่มทลายให้กับเรดบูลซาลซ์บวร์กกับสถิติ 29 ประตูจากการลงสนาม 27 นัดเมื่อรวมทุกรายการก่อนที่เจ้าตัวจะคงฟอร์มฮอตต่อเนื่องในเวลานี้กับการอยู่กับดอร์ทมุนด์โดยกดไปแล้ว 43 ประตูจากการลงเล่น 44 นัดระหว่างซีซั่น 2019 2020 และ 2021 หลังย้ายไปร่วมทัพด้วยมูลค่าเพียง 20 ล้านยูโรเมื่อตลาดมกราคม 2020 ทั้งนี้ค่าฉีกสัญญาของเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์มีมูลค่าอยู่ที่ 75 ล้านยูโรจะมีผลในซัมเมอร์ 2022 โดยคาดว่าดอร์ทมุนด์สามารถตั้งค่าตัวเขาแตะหลัก 100 ล้านปอนด์ได้หากมีสโมสรอื่นต้องการคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทัพก่อนหน้าค่าฉีกสัญญาดังกล่าวจะมีผลเหตุผลสำคัญ Manchester United มีโอกาสปาดหน้าบิ๊กทีมในยุโรปคว้าฮาแลนด์ 1. ความสัมพันธ์ของโอเล่และฮาแลนด์เราไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่เพราะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าทั้งโอเล่และฮาแลนด์เคยร่วมงานกันมาก่อนที่สมัยอยู่สโมสรโมด้วยกันเพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะและโค้ชแมนยูเหนือกว่าทีมอื่นๆแน่นอนแต่ปัญหาที่มันอาจทำให้ดีลสะดุดได้ก็คือเรื่องของการเจรจาเงื่อนไขต่างๆนั่นแหละ 2. เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาแน่นอนสำหรับแมนยูเพราะได้เห็นความบ้าของแมนยูมาแล้วในหลายๆดีลเพราะฉะนั้นไม่ว่าทางฮาแลนด์ต้องการเงื่อนไขอย่างไรค่าเหนื่อยมากแค่ไหนก็เชื่อกันว่าแมนยูพร้อมที่จะทุ่มสุดตัวอย่างแน่นอนพร้อมทั้งค่าตัวที่ทางดอร์ทมุนด์ต้องการอีกด้วยแต่ในขณะเดียวกันจะมองข้ามบิ๊กทีมที่เงินหนาอื่นๆไปไม่ได้อย่างเช่น chelsea และซิตี้ที่มีข่าวว่าก็พร้อมทุ่มแบบบ้าคลั่งเช่นเดียวกันเพื่อคว้าแข้งฟอร์มแรงรายนี้ 3. พ่อของฮาแลนด์ไม่มีปัญหาถ้าลูกชายเลือกซบแมนยูเนื่องจากว่าพ่อของเขาให้อิสระในการเลือกเส้นทางอาชีพของฮาแลนด์เอง 4. แมนยูการันตีตำแหน่งกองหน้าตัวจริงให้ได้เราทราบกันดีว่าแมนยูในซีซั่นนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้โอกาสเปลืองและแถมทั้งกองหน้าตัวจริงอย่างมาร์กซิยาวก็ดันมาเล่นไม่ดีอีกในช่วงซีซั่นนี้ในส่วนของคาวานี่เองเราทราบกันดีว่านั่นคือดีลระยะสั้นเพราะฉะนั้นเหตุผลที่ทำให้แมนยูสามารถการันตีกองหน้าตัวจริงให้กับฮาแลนด์ได้เลยตั้งแต่ย้ายเข้ามาสปอร์ตมีเดียเซตและตูโต้สปอร์ตเผยแมนยูกำลังให้ความสนใจแนวรับของโตริโน ล่าสุดแมนยูมีข่าวว่ากำลังส่งแมวมองไปส่องฟอร์มกริลสันเบเมอร์แนวรับวัย 23 ปีของโตริโน โดยแข้งรายนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์กับแมนยูซะทีเดียว เนื่องจากตอนนี้แมนยูต้องการกองหลังถนัดเท้าซ้าย แต่แข้งรายนี้ถนัดเท้าขวา ซึ่งว่ากันว่าแข้งรายนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของแข้งที่รักษาสภาพร่างกาย ความฟิตแบบเต็มร้อยได้ดีคนหนึ่ง แถมทั้งเขายังมีจุดเด่นในเรื่องของการเข้าสกัดบอลที่ดีอีกด้วย ส่วนอีกรายอย่างนิโคล่า เอ็นคูลูกองหลังรายนี้เตรียมอำลาทีมโตริโนหลังจากจบซีซั่นนี้ โดยจะเป็นการแยกทางแบบหมดสัญญา และนั่นจะทำให้ทีมที่ให้ความสนใจอย่างลีดยูไนเต็ดและแมนยูมีช่องว่างในการเข้าเจรจาได้ง่ายแบบฟรีๆ แต่ก็เชื่อกันว่าแข้งรายนี้น่าจะเลือกย้ายซบแมนยูมากกว่า เนื่องจากนิโคล่า เอ็นคูลูต้องการลงเล่น UCL ในช่วงซีซั่นหน้านั่นเอง วานบิซาก้าจ่อเลือกเล่นทีมชาติ DR คองโก วานบิซาก้าเคยถูกเกเรต เซาเกตเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ครั้งแรก เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2019 สำหรับเกมยูโร 2020 รอบคัดเลือก เจอกับโคโซโวและบัลแกเรีย แต่ก็ต้องถอนตัวเพราะอาการบาดเจ็บ จากนั้นก็ไม่เคยถูกเรียกตัวอีกเลย The Athletic รายงานว่าวานบิซาก้ากำลังทบทวนอนาคตของตัวเองเรื่องทีมชาติ เพราะหากไม่ถูกเซาเกตเรียกตัวติดทีมในเดือนมีนาคมนี้ ก็จะตัดสินใจเลือกเล่นให้DR คองโกตามเชื้อชาติของตัวเอง แบ็คขวาวัย 23 ปีมองว่าเซาเกตมีตัวเลือกตำแหน่งแบ็คขวาเยอะมาก นอกจากคายวอลเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนล คีแรน ทริปเปียร์ แล้วก็ยังมีรีซ เจมส์ เมดแลนด์ไนล์ ทาริก แลมตี้ เป็นตัวเลือกอีกด้วย สำหรับวานบิซาก้ามีเชื้อสายคองโกแต่เกิดที่อังกฤษ เคยเล่นให้ทีมชาติคองโกชุด U20 ตั้งแต่อายุ 17 ปี แต่ก็ลงเพียงเกมเดียว จากนั้นย้ายมาเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุด U20 และ U21 ก่อนจะอายุเกินแมนยูจับตาดีลราฟาเอล วารานหลังเจรจาขยายสัญญาเรอัล มาดริดไม่คืบ แมนยูตกเป็นข่าวจับตาความเป็นไปได้ของราฟาเอล วารานอย่างใกล้ชิดเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันกับเรอัล มาดริดจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ 2022 โดยที่ยังไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใด สำหรับราฟาเอล วารานเป็นคีย์แมนสำคัญนับตั้งแต่ย้ายจากลองมาร่วมทัพเรอัล มาดริดในซัมเมอร์ 2011 โดยมูลค่าราว 10 ล้านยูโรจนกลายเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปของยุโรปรายหนึ่งในเวลานี้ โดยรายงานจากอาร์ตสื่อในสเปนระบุว่าอนาคตของวารานอยู่บนความไม่แน่นอน หลังจากที่การเจรจาขยายสัญญากับต้นสังกัดถูกดีเลย์ออกไป เมื่อเรอัล มาดริดมองว่าเจ้าตัวไม่ใช่กำลังหลักของทีม โดยพวกเขาพร้อมที่จะพิจารณาขายแข้งรายนี้ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ หากได้ข้อเสนอแตะหลัก 70 ล้านยูโร หรือราวๆ 61 ล้านปอนด์เปิดสถิติสุดแย่ของ Manchester United ในการดวลทีมบิ๊กซิกฤดูกาล 2020-2021 ปรากฏว่าปีศาจแดงไม่สามารถเก็บชัยได้เลยแม้แต่เกมเดียว และยิงได้เพียงประตูเดียวเท่านั้น หลังเพิ่งบุกไปเสมอ chelsea 0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้การเจอกันทั้งสองนัดฤดูกาลนี้จบลงด้วยสกอร์เดียวกันเป็นครั้งแรกในรอบ 99 ปี ในการลงเล่นเกมลีก 6 นัดหลังสุดประกอบไปด้วยเสมอ chelsea 0-0 แพ้อาร์เซนอล 0-1 เสมอแมนซิตี้ 0-0 เสมอ Liverpool 0-0 เสมออาร์เซนอล 0-0 และเสมอ chelsea 0-0 นอกจากนี้ยังยิงได้เพียงประตูเดียวเท่านั้นคือเกมที่แพ้ท็อตแนมฮอทสเปอร์ 1-6 ซึ่งทำให้พวกเขามีสถิติแพ้ 2 เสมอ 5 ในการดวลกับบรรดาทีมบิ๊กซิกจากการลงเล่น 7 นัดในฤดูกาลนี้ มิเรอร์รายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลังของเกมที่ chelsea ปะทะแมนยู เมื่อฟานเดอเบกที่ถูกโอเลกุนาโซชาหนีบติดทับไปด้วยเหมือนเดิมนั้น เกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหันจนแทบกลั้นไม่ไหว และต้องรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำเป็นการเร่งด่วน แต่ว่าเหมือนฟานเดอเบกดันอ่านเครื่องหมายผิดและเข้าไปยังห้องน้ำหญิงโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่โชคยังดีที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำทำให้ดาวเตะวัย 23 ปีรอดพ้นความอับอายไปได้อย่างบุดหวิด ทีโมธี โฟซูเมนซ่า อดีตแข้งผีโชคร้ายสุดๆ สำหรับโฟซูเมนซ่าเพิ่งย้ายจาก Manchester United มาอยู่กับเลเวอร์คูเซนเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา และการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขวาฉีกขาดครั้งนี้ เป็นครั้งที่ 2 ของเจ้าตัวแล้ว ก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นตอนเล่นกับฟูลแลมด้วยสัญญายืมตัวในปี 2019 โฟซูเมนซ่าลงเล่นตำแหน่งแบ็คขวาในเกมบุนเดสลีกาที่เลเวอร์คูเซนแพ้คาบ้านต่อไฟบวก 1-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงท้ายครึ่งหลัง เพราะปัญหาบาดเจ็บอย่างรุนแรง ซึ่งที่ประเมินเบื้องต้นโฟซูเมนซ่าต้องพักฟื้นราวๆครึ่งปี นอกจากจะพลาดลงเล่นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้แล้ว ยังกระทบกระเทือนถึงช่วงต้นฤดูกาลหน้าด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ